อะไรเพื่อน
อาจารย์สั่งงานมาให้เขียนโค้ด ซี เอ็น ซี ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเพื่อน
แล้วนายไม่เคยเรียน ซี เอ็น ซี มาหรอ
เคยเพื่อน แต่เราจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
เราพอรู้ให้เราสอนไหม
ได้ดิเพื่อน ขอบใจมากนะเพื่อน
ไม่เป็นไร เราช่วยนายได้เสมอ
งั้นเดี๋ยวนายช่วยสอนเราแค่เบื้องต้นก็ได้
ทำไมล่ะเพื่อน
เราเกรงใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน เรื่องแค่นี้ไม่ถึงสิบนาทีหรอก นายก็ออกถึงบางอ้อแล้ว
งั้นเราไปห้องสมุดกันเลยนะเพื่อน
ไป อย่างนี้นะเพื่อน เครื่องจักร ซี เอ็น ซี สำหรับงานกัดหรือเครื่อง milling แบ่งออกเป็นสอง part ใหญ่ๆ ซี เอ็น ซี นะ ย่อมาจาก Computer Number Control C ตัวแรกคือ Computer N คือตัวเลข C ตัวสุดท้ายคือ Control อ่ะ part แรกที่ควรรู้นะเพื่อน ก็คือการอ่านจุดอ้างอิง อ่ะ นี่ก็จะเป็นรูปตัวอย่าง การอ่านจุดอ้างอิงก็จะแบ่งเป็นสองรูปแบบก็คือการอ่านจุดอ้างอิงแบบสมบูรณ์ แล้วก็การอ่านจุดอ้างอิงแบบต่อเนื่อง การอ่านจุดอ้างอิงแบบสมบูรณ์ก็คือ สมมุติว่าเราอ้างอิงเขียนจากจุดหนึ่งไปจุดสอง หรือว่าเราจะเขียนจากพอเราเขียนจุดที่สามเนี่ยเราก็จะอ้างอิงจากจุดที่หนึ่งก็คือนับจากจุดหนึ่งไปจุดสามโดยจะมีจุดอ้างอิงเพียงจุดเดียว การอ่านจุดอ้างอิงแบบต่อเนื่องนะเพื่อน ก็คือเราจะสมมุติว่าเราจะเขียนงานจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สอง จากจุดที่สองไปจุดที่สามก็คือเราจะอ้างอิงจากจุดที่สอง ซึ่งจุดอ้างอิงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตำแหน่งปัจจุบัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปการอ่านจุดอ้างอิงแบบสมบูรณ์นะ อ่า เราจะเห็นได้ว่าจุดที่หนึ่งค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นบวก จุดที่สองค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นบวก อ่า จุดที่สามค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นลบ อ่า จุดที่สี่นะ ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ อ่ะ หลังจากรู้การอ่านจุดอ้างอิงไปแล้ว เราก็จะไปต่อใน part ที่สองกันนะ คำสั่งควบคุมนะเพื่อน ก็คืออันแรกเลยก็คือ encode เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นบรรทัด อ่ะ ต่อไปนะ ก็จะเป็นโค้ดสำคัญที่ใช้ในงาน ซี เอ็น ซี นะเพื่อน ก็คือ G code อ่ะ G code นี่จะใช้มาก เราจะใช้บ่อยเลยล่ะ G แรกก็คือ จี ศูนย์ ศูนย์ จี ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเคลื่อนที่เร็วเป็นแนวเส้นตรง อ่ะ จี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง โดยมีอัตราป้อนเป็นตัวกำหนด จี ศูนย์สอง เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งตามเข็มนาฬิกา โดยมีการกำหนดอัตราป้อน จี ศูนย์สาม เคลื่อนที่โค้งทวนเข็มนาฬิกา โดยมีอัตราป้อนเป็นตัวกำหนด จี หนึ่งเจ็ด นะเพื่อน คือการเลือกระนาบตามแนวแกน x y จี สองหนึ่ง นะเพื่อน คือการเลือกหน่วยเป็นมิลลิเมตร ส่วน จี สองแปด นะเพื่อน คือการกลับจุดอ้างอิง จี สี่สิบ นะเพื่อน ก็คือการยกเลิกชดเชยรัศมีของเครื่องมือตัด จี สี่หนึ่ง นะเพื่อน คือการชดเชยรัศมีเครื่องมือตัดทางด้านซ้าย จี สี่สอง นะเพื่อน คือการชดเชยรัศมีเครื่องมือตัดทางด้านขวา จี สี่สาม นะเพื่อน คือการชดเชยความยาวของเครื่องมือตัด ค่าเป็นบวก ส่วน จี สี่สี่ นะเพื่อน คือการชดเชยความยาวเครื่องมือตัดค่าเป็นลบ ส่วน จี สี่เก้า นะเพื่อน คือการยกเลิกการชดเชยความยาวของเครื่องมือตัดนะเพื่อน อ่า ต่อไปนะ จี ห้าสี่ นะเพื่อน ก็คือการตั้งค่า coordinate หน้าเครื่องนะเพื่อน จี แปดศูนย์ นะเพื่อน ก็คือการยกเลิกคำสั่งการเจาะแบบวัฏจักร คือการยกเลิกคำสั่งเนี่ยมาจาก จี แปดหนึ่ง และ จี แปดสาม จี แปดหนึ่ง นะเพื่อน เป็นการเจาะรูแบบครั้งเดียว หรือแบบวัฏจักรเจาะรูตื้น ส่วน จี แปดสาม นะเพื่อน ก็คือการเจาะรูแบบหลาย ๆ ครั้ง เป็นการเจาะรูแบบวัฏจักรรูลึก นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะเพื่อน อ่ะ ในส่วนของ จี เก้าสิบ นะ ก็จะเป็นการอ่านจุดอ้างอิงแบบสมบูรณ์แบบใน part ที่หนึ่งเลย ส่วน จี เก้าหนึ่ง นะ ก็จะเป็นการอ่านจุดอ้างอิงแบบต่อเนื่อง ต่อไปนะเพื่อน จี เก้าแปด ก็คือการที่ดอกสว่างเจาะชิ้นงานเสร็จแล้ว ดอกสว่างก็จะกลับมาอยู่ในจุดเริ่มต้น อ่ะ จี เก้าเก้า นะเพื่อน ก็คือการเลื่อนกลับไปยังจุดอ้างอิง ต่อไปนะเพื่อน ก็จะเป็นส่วนของคำสั่งของ M code นะ อ่า M code เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดฟังก์ชันต่างๆของเครื่อง อ่า M แรกนะ ก็คือ เอ็ม ศูนย์สาม ก็คือการกำหนดหัว spindle หมุนตามเข็มนาฬิกา ต่อไปนะ ก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์สี่ ก็คือการกำหนดหัว spindle หมุนทวนเข็มนาฬิกา ต่อไปนะ ก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์ห้า ก็คือการหยุดหัวหมุน spindle ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์หก ก็คือการเปลี่ยน tool นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์แปด ก็คือการเปิดน้ำหล่อเย็นชิ้นงาน เอ็ม ศูนย์เก้า ก็คือการปิดน้ำหล่อเย็นชิ้นงาน ต่อไปก็จะเป็น M สุดท้ายแล้วนะเพื่อน ก็คือ เอ็ม สามสิบ เป็นการจบโปรแกรมการทำงาน อ่า ต่อไปนะเพื่อน นอกจาก G code และ M code แล้ว เราก็ยังมีโค้ดอื่นๆ ที่ใช้ใน Word หรือโค้ดคำสั่งที่ใช้ใน Word นั่นเอง อันแรกนะเพื่อน ก็จะเป็นเลขบรรทัดหรือ N code นั่นเอง เป็นตัวกำหนดบรรทัด อันที่สองนะเพื่อน ก็คือตำแหน่งหรือระยะความยาวแกน x แกน y และแกน z อ่ะ ต่อไปนะเพื่อน ตัว r ตัว i ตัว j หรือตัว k ก็คือจะใช้ในการกำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลมของ จี ศูนย์ สอง และ จี ศูนย์ สาม นั่นเอง ส่วนตัว S นะเพื่อนก็จะเป็นตัวกำหนด speed ของหัว spindle นั่นเอง ต่อไปนะเพื่อนตัว F ก็คือการกำหนดอัตราป้อนหรือ feed นั่นเอง ต่อไปนะเพื่อน T ก็คือ tool หรือเครื่องมือตัดนั่นเอง ต่อไปนะเพื่อนก็จะเป็นตัว P ก็คือเป็นการตั้งเวลานั่นเอง ทั้งหมดนี้นะเพื่อนก็จะเป็นส่วนประกอบของ ซี เอ็น ซี ที่ใช้ในโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจุดอ้างอิงนะ หรือว่าส่วนในโปรแกรมก็จะเป็นพวก G code M code เห็นไหมว่า ซี เอ็น ซี เป็นเรื่องง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจ แค่นี้นายก็ออกถึงบางอ้อแล้วเพื่อน ตุ้ยตุ้ยเป็นไรเพื่อน
เขียนโค้ดส่งอาจารย์อยู่เพื่อน
แล้วอย่างนี้นายเห็นภาพเหรอ
ไม่เห็นเลยเพื่อน
แล้วทำไมไม่ใช้ Simco อ่ะใช้แล้วเราจะเห็น motivation การเดินของดอกเลยนะ
แต่เราใช้ไม่เป็นนะเพื่อน
ไม่เป็นไร ใช้ไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราส่งคลิป การสอนการใช้งานให้
ขอบคุณมากเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
การใช้โปรแกรม Simco โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเขียนโค้ดด้วยการพิมพ์ และแสดงเป็นลายเส้น ทำให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น คลิกที่ตัวเลือก เพื่อเลือกรูปแบบ Milling คลิกที่ Milling คลิกที่ New เพื่อสร้างหน้าชิ้นงานใหม่ คลิกที่ Backpath คลิกที่ Backpath Window คลิกและสามารถพิมพ์โค้ด คลิกที่ Tool คลิกที่ Tool เพื่อ Edit คลิกที่ Edit หรือลูกดินสอ คลิกเพื่อที่กำหนดขนาดของดอก คลิกที่ Add Stroke เพื่อสร้างชิ้นงานสามมิติ และกำหนดขนาดชิ้นงาน